จับเข่าคุยหุ้นเทปนี้นะคะ ชวนนักวิเคราะห์หุ้นและกลยุทธ์การลงทุนมาคุยถึงตลาดหุ้นไทยนะคะ เมื่อยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ยังไปต่อได้หรือว่าควรจะขายแล้วไปดูกันได้เลยค่ะ
ตลาดขึ้นมาแล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากต้นเดือนนะครับเราเชื่อว่าหลังจากนี้upside ของตลาดเนี่ยอาจจะไม่เยอะอาจจะมีลุ้นประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดได้นะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยหลังจากนี้เชื่อว่าตลาดเนี่ยน่าจะเทรดอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับเพราะเราเชื่อว่าปัจจัยที่ทำให้ตลาดขึ้นต่อเนื่องเป็นระยะยาวเนี่ยครับยังไม่ค่อยเห็นได้ชัดนะครับหลักๆคือ earning support นะครับยังไม่ได้มานะครับประมาณการกำไรยังถูกปรับลดลงต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ระยะสั้นนะครับถ้าเราจะไล่ตาม rally รอบนี้นะครับเราก็แนะนำเป็นกลุ่มที่โมเมนตัมยังดีนะครับอย่างเช่นกลุ่ม materials refineries นะครับแล้วก็พยายามขายตัวที่ fundamental เนี่ย on air ออกมานะครับอย่างเช่นหุ้น เอ โอ ที นะครับสยามซีเมนต์นะครับส่วนในระยะยาวนะครับก็จะมีปัจจัยที่ต้องเฝ้าติดตามว่าจะทำให้ตลาดเนี่ยสามารถเทรดอยู่ในกรอบได้อย่างเช่นตัวของการเจรจาภาษีนะครับอย่างเช่นตัวของผู้ว่าแบงก์ชาติในการประชุมกนง.ครั้งถัดไปนะครับคนใหม่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือปัจจัยความเสี่ยงเรื่องการเมืองนะครับก็ยังคงเป้าหมาย Set Index Target อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุดส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามได้ในรายการจับเข่าคุยหุ้น
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
ค่ะช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยก็คึกคักนะคะ ยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย มาได้สักพักหนึ่งแล้ว เรามาดูสาเหตุและวิเคราะห์กันว่าจะยังไปต่อได้ไหมนะคะ กับคุณวรเทพ วงศ์วิริยะสิทธิ์ค่ะ นักวิเคราะห์หุ้นและกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะ คุณวออะไรเป็นปัจจัยบ้างคะที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยกลับมาคึกคักขึ้นในช่วงนี้คะ
โอเคครับผมว่าก็มีข่าวดีหลายเรื่องที่ตลาดหุ้นเริ่ม price in นะครับก็จริงๆแล้วรอบที่ถ้าลงมาต่ำสุดเนี่ยคือประมาณ ครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนะครับประมาณวันที่ยี่สิบกว่ายี่สิบสามอะไรเงี้ยครับก็คือ เอ่อเหมือนกับว่าตลาดเนี่ยเริ่มเหมือนกับเอ่อบอกว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็น bottom ผมว่าจุดที่เป็น trigger เนี่ยคือดู price to book ครับ
อื ม
price to book ของตลาดเนี่ยลงมาแตะหนึ่งเท่า นะครับซึ่งอันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหลังจาก
อืม
ตัววิกฤตเศรษฐกิจปี สองพันแปด นะครับนี่ก็เป็นเลเวลต่ำสุดเลยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าในแง่ของ position ของนักลงทุนต่างชาตินะครับก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ค่อนข้างไม่เรียกว่าขายจนอาจจะไม่เหลือให้ขายเยอะแล้วนะครับ นะแล้วก็ในแง่ของกองทุนนะครับก็มี cash คือเหมือนกับว่าขายหุ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ก็เหลือเงินที่จะคิดว่าจะ deploy เมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายนะครับ
อา
เราก็เห็นสถานการณ์ที่คลี่คลายเนี่ยมันก็มาจากเช่นเอ้ยเราเริ่มเห็น trade deal นะครับเยอะขึ้นหลายๆประเทศรอบข้างบ้านเรานะครับอาเซียนเราก็บอกว่าเฮ้ยเราอาจจะยังไงมันก็น่าจะได้ที่ rate ต่ำลง สุดท้ายแล้วนะครับก็คงไม่ได้สามสิบหกหรอกอันนั้นเป็นที่ market เชื่อนะครับหรือแม้กระทั่งดีลใหญ่ๆนะครับของประเทศอย่าง ยุโรปก็เหมือนจะดีลได้แล้วนะครับที่ผ่านมาจีนก็อาจจะใกล้แล้วอย่างเงี้ยนะคนก็เลยคาดหวังว่าเออมันน่าจะจบสักทีนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมาหวังเรื่องผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับคนใหม่
อา ค่ะ
นะครับตลาดก็เลยมีเหมือนกับ positive spin พวกนี้นะครับซึ่ง support ว่าเออเดี๋ยวตรงนี้แหละน่าจะเป็นจุดต่ำสุดเดี๋ยวอะไรๆก็อาจจะดีขึ้น นะครับอันนั้นเป็น sentiment ที่ช่วยให้ตลาดตลาดกลับขึ้นมานะครับ
อืม อืม โอเค ทีนี้มันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคุณวอ มันจะต่อไปได้อีกนานแค่ไหน จะยั่งยืนแค่ไหนคะ
โอเคครับทีนี้ถามว่ายั่งยืนแค่ไหนเนี่ยผมว่าปัจจัยหลักถ้าเราไปดูว่าอะไรที่เป็น
เออ
driver ของตลาดหุ้นในอดีตที่ผ่านมาทำให้หุ้นขึ้นเช่นขึ้นต่อไปเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็น cycle ยาวๆที่เราเรียกว่า bull market นะครับ
อืม
อันเนี้ยเรามีสัญญาณที่มัน confirm อยู่สัก สองสาม อัน
อืม
สัญญาณแรกที่เห็นเลยเนี่ยเราเรียกว่า market breadth นะครับ คือ breadth เนี่ยตามชื่อคือกว้างแค่ไหนนะครับอันเนี้ยคือถ้าในเทคนิคเนี่ยก็จะดูว่า จำนวนหุ้นมีกี่เปอร์เซ็นต์ของตลาด
อืม อืม
ที่ยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับห้าสิบวันสองร้อยวันได้นะครับ
อา ค่ะ
ซึ่งเรา test แล้วเนี่ยถ้า market breadth เนี่ยมันค่อนข้างเขาเรียก broaden คือขยายกว้างขึ้นคือค่อยๆขึ้น
หุ้นหลายตัวเออ
มีหุ้นหลายตัวจำนวนมากขึ้นเนี่ย
เออ เออ
มันก็เหมือน sentiment มันดีขึ้นพร้อมๆกันใช่ไหมฮะ
อา ใช่ ใช่
อดีตเนี่ยถ้ามันแตะระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะ confirm ว่ามันจะเข้าสู่ bull market
อืม
นะครับคือ bull market เนี่ยหมายความว่าขึ้นจาก bottom มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วมันก็ไปต่ออีกเป็นอย่างน้อยเนี่ยหกเดือนถึงปีหนึ่งนะครับ
อืม
อันนั้นคือ สัญญาณแรกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า bull market เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่สัญญาณเดียวว่ามีพร้อมกันหลายๆอัน
อืม
ซึ่งถ้าเกิดพร้อมกันเนี่ยก็ค่อนข้างชัวร์อันนั้นอ่ะเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราซัดหุ้นไทยเพิ่มได้อันนี้น่ะน่าจะชัดแต่แต่อันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับก็คือดีขึ้น
อา อา
ก็จาก bottom เนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อต้นปีปัจจุบันขึ้นมาประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้ โอเค
ก็ถือว่าก็ดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่ถึงเลเวลที่ต้องเฮ้ยซื้อแน่นอนเลยอ่ะนะครับ
ค่ะแต่ยัง ใช่ อา อา
อันที่สองเนี่ยก็คือตัว earnings momentum นะครับเราดูประมาณการกำไรนะครับจากนักวิเคราะห์นะครับแล้วก็ดูในแง่ของตัว จี ดี พี growth อันนี้นะครับคือ มันต้องมีมี support จากด้าน fundamental ด้วยนะครับ แค่ technical เนี่ยแค่ความหวังอย่างเดียวไม่พอนะครับ
อืม
จะทำให้ cycle มันไกลได้เนี่ยจะเป็น bull market ได้เนี่ย earning ต้องมานะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะยัง challenging นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวงบไตรมาสสองจะออกแล้ว ก็คืออันนี้น่าจะเห็นภาพชัดขึ้น
อ่า ก็ออกมาบ้างแล้วก็เหมือนกับว่าตลาดก็
เออ
react ว่าเฮ้ยไม่ได้แย่มากอย่างที่คาดนะครับ
อ่า
แต่จริงๆแล้วไตรมาสสองก็ต้องบอกว่ายังไม่เห็น impact ของ tariff
อืมอืมอืม
เต็มที่นะครับใช่ไหมเพราะว่ามันมีการการเลื่อนการ delay pause มานะครับถ้าจะไปเห็นจริงๆเนี่ยถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ย downside เนี่ยอาจจะเริ่มที่ quarter สามหรือเปล่า ถ้าเราจะเริ่มเห็นนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้ ก็เลย market ก็เลยรู้สึกว่าเออยังไม่ได้มี negative shock เรียกอย่างนั้นแล้วกันนะที่ชัด อ่ะก็เลยโอเคอาจจะยังดีอยู่ แต่ว่าเอ่อถ้า so far เนี่ยแต่มันก็ไม่ได้ positive นะครับไอ้ earning
ใช่
ดูนักวิเคราะห์เนี่ยยังปรับประมาณการลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์จากต้นปีนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับในอดีตว่า จากต้นปีถึงปลายปีเนี่ยนักวิเคราะห์ก็ทำดีต้นปีใช่ไหมแล้วก็
อ่าค่อยๆปรับลง
ค่อยๆปรับลดค่อยๆ cut ลงมานะครับ จบปีเนี่ยลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยนะครับในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ย ก็ถ้าสมมุติว่าจะมี positive จริงๆมา support เป็นอันที่สองเนี่ยก็คือว่าเราเห็นว่าเฮ้ยจากลบเนี่ยมันเริ่ม พองหัวขึ้นนะครับ
อืม
อย่าง ยู เอส เป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
เอ่อประมาณการเริ่มปรับบวกเป็นบวกแล้วนะครับ ตัวใน เอส แอนด์ พี เนี่ยแป๊บเดียวเลย คือคน
อืม
ignore tariff ไปละ
อืมอืม
คนไปพูดเรื่องเรื่อง เอ ไอ เรื่อง tech จะทำให้ margin โตขึ้นได้อย่างเงี้ย
อ่า
productivity โตขึ้นคนละ story เลยนะครับ
อ่าอ่า
อันเนี้ยก็อาจจะยังไม่มา factor ที่สองนะครับ
อืม
แล้วก็ factor ที่ สาม สุดท้ายเนี่ยถ้าจะ support ให้มันไปไกลๆได้เนี่ยก็คืออย่างเช่นตัว policy maker นะครับ
ค่ะ
คืออย่างเช่นรัฐบาลเองหรือว่าตัวแบงก์ชาติเองเนี่ยต้องมีแนวคิดที่พยายามจะ support ตลาดเต็มที่นะครับ ที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่า
ก็ยังไม่เห็นเนาะ
อาจจะยังไม่ใช่ใช่อยาก
เออใช่
กระตุ้นเศรษฐกิจก็เหมือนกับเรียกว่า
ค่ะ
piecemeal ครับคือทำนิดๆหน่อยๆไม่ได้กระตุ้นต่อเนื่องในฝั่งรัฐบาลนะครับ
อืม อืม อืม
ก็โอเคมีปัญหาเรื่อง เสถียรภาพรัฐบาลอะไรเข้ามาด้วยก็โอเคหมด แต่อีกอันนึงที่เราหวังเนี่ยก็คือตัวฝั่งแบงก์ชาตินะครับ
อ่าผู้ว่าคนใหม่
ก็อันนี้ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงจากการประชุมกนงอีก ที่เหลือของปีนะครับ ว่าจะ
ค่ะ
set tone ว่าจะเปลี่ยนเป็นโหมด easing เยอะๆกว่าที่คาดไหม
อืม
อันนี้ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคืออย่างจีนเนี่ยเขาเริ่มพยายามเปลี่ยนในแง่ของ fiscal policy ว่า
อืม
จะรีบพยายามกระตุ้นอย่างเยอะไม่เคยมีมาก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
ผมว่ามันต้องมีเหมือนกับ mindset shift แบบนั้นระดับหนึ่งนะครับ
แบบนั้นบ้างอืมอืม
ซึ่งเราอาจจะไม่ได้หวังฝั่ง physical เพราะว่าเราเห็นสภาพรัฐบาลอยู่ว่ามีปัญหา
อืม
ก็จะหวังฝั่งผู้ว่าแบงก์ชาติเป็นหลักนะครับ ก็อันนี้เป็นอันนี้ที่ต้องรอดูว่าถ้ามีมาช่วยด้วยเนี่ยแล้วสามอันเนี้ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยเราก็จะเรียกว่ามันเอ่อ star มัน align
อืมอืมอืม
ก็คือ ทุกอันเกิดขึ้นพร้อมเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาดเนี่ยไปต่อนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้เหมือนกับเราจะเห็นแค่อันเดียวอันแรกนะครับ ก็เลยคิดว่าเนี่ยถ้ายังไม่มาเนี่ยอีกสองอันหลังเนี่ยตลาดก็คงฟื้นขึ้นได้นะครับ แต่ว่าคงอยู่ใน range นะครับพันสองถึงพันสาม
อืม
นะครับ ซึ่ง
อืม
ก็ถ้ามันไม่มาเนี่ยผมว่าคนก็จะเชื่อคนก็เชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะต้องขายทำกำไรออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยง
อืม อืม
เนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่เราบอกว่าเฮ้ยขึ้นได้แต่อาจจะเหลืออีกนิดเดียวนะครับไม่ไม่ได้เยอะเพราะปัจจัย support มันยังไม่มานะครับ
อืม
ณจุดนี้
อย่างนี้ครึ่งปีหลังจะเป็นยังไง <laughs> ต้องทำยังไง
โอเค เอ่อผมเชื่อว่าตลาดเนี่ยตอนนี้ถ้า rally ระยะสั้นเนี่ยก็
ค่ะ
จะเริ่มเขาเรียกว่าขึ้นแค่บางตัวแล้วนะครับ ก็โอเคอาจจะมีบางตัวที่มันมีโมเมนตัมไปต่อได้นะครับ อย่างเช่นที่เราแนะนำเนี่ยอย่างเช่นกลุ่ม cyclical นะครับหรืออย่างเอาง่ายๆก็คือกลุ่มปิโตรเคมเนี่ยนะครับกลุ่ม chemical อันเนี้ยซึ่งได้
อืมอืม
positive sentiment จากเรื่องของ China ว่าโอเคจะได้ ดีลที่มันดีกว่าที่คาดนะครับโอเคอันนี้ผมว่าก็ยังมี positive news flow ไปได้นะครับ ในระยะสั้นนะครับระยะ หลังจากนี้นะครับยาวเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดถ้าเราเชื่อว่ามัน มีน้อยมากที่เหมือนกับเราพูดเรื่องเศรษฐกิจจะฟื้นเอาง่ายๆครับถ้าเศรษฐกิจมันไม่แน่ใจว่าจะฟื้นหรือเปล่าเนี่ยตลาดเนี่ยมันก็น่าจะยังไม่ได้ขึ้นไปไกล เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันจะเป็นเหมือนกับเป็น sideway เป็น trading range นะครับ
อื มอื ม
เอ่อก็จะมีปัจจัยหลักๆที่คอย move นะครับ เช่นอ่ะเศรษฐเอ่อตัวอันแรกที่เราเห็นว่า tariff เนี่ยอ่ะถ้าออกมาดีเนี่ยโอเคอาจจะไปต่อใช่ไหมแต่ถ้าแย่เนี่ยเอ่อผิดคาดเนี่ยสมมุติได้สามสิบหกขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันก็คงลงนะครับ มันก็เรียกว่า
อืม
sideway base ไป on base ไปตามตัวเอ่อ event ที่ใหญ่ๆที่จะ move ตลาด นะครับ ตลาดก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นวิธีเล่นเนี่ยผมว่าก็ต้องเอ่อก็จะยากขึ้นนิดหนึ่งว่าไม่ได้ซื้อตัวเดียวได้นะครับ ก็จะต้องแบบเล่น play by ears ละกันพูดอย่างนั้น
อืม อืมอืม
เช่นแบงก์ชาติมาตอนนี้ถ้าจะดักว่าจะ easing มากกว่าที่คาดแน่ๆนะครับ ก็ตอนนี้เห็นกลุ่มที่จริงๆควรจะ positive อย่างเช่น
อืม
กลุ่ม finance rate sensitive อันนี้นะครับ
ค่ะ อืม
tourism นะครับ on พวกนี้คือ leverage สูงนะครับเราเรียกว่า rate sensitive เหมือนกันครับก็ยังไม่ไม่ react นะครับ คือไม่ได้
อืม
rally ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไปเก็งตัวพวกนี้ based on ว่าเชื่อว่าจะกระตุ้นมากๆนะครับ เราเรียกว่า
ค่ะ
policy panic อ่ะเหมือนที่เราเขียนไปใน paper
เออเออ
อันนี้ก็เป็นอีกอีกทางหนึ่งในการจะเทรดนะแต่ again ว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นคล้ายๆว่า speculation ในแง่ของ sentiment มากๆ
เออใช่ ค่ะ
เพราะ again ว่าภาพรวมคือไอตัวที่เล่นง่ายสุดอะคือ earning driver อะมันไม่มีให้
อืม
run trend แบบ long term
อืม ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้เอ่อจะถามถึงแล้วว่าปัจจัยอะไรที่เราต้องคอยมอนิเตอร์แต่คุณวอก็มีพูดบ้างแล้วนะทั้งเรื่อง tariff ทั้งเรื่องผู้ว่าแบงก์ชาติใช่ไหมคะมีมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช่ ผมว่าอีกสักสองอันเนี่ยก็คือ
อืม
earning quarter สาม
อ่า
อย่างที่บอกว่า quarter สองอาจจะยังดูเหมือน relief ชั่วคราวนะครับไม่ไม่ได้แย่มาก แต่ quarter สามเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นบางส่วนแล้วว่า
ผลกระทบเรื่อง tariff และอ่า
จาก tariff นะครับเลขเลขอาจจะเเริ่มเห็นว่าถ้ามีสายว่ามันแย่ลง คือคนตอนนี้เชื่อว่าเฮ้ย
อืม
quarter สองคือ bottom แต่ถ้าไม่ bottom ล่ะ
อืม
quarter สามมันเนี่ยก็จะช็อกอีกรอบหนึ่งนะครับ
<chuckles>
อันนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับ
อืม
กับอีกอันนึงเนี่ยคือรัฐบาลนะครับ
อืมอ่าจริงใช่
เป็นไปได้ว่า ดีไม่ดีถ้าผ่านงบแล้วนะครับ quarter เอ่อประมาณเดือนเดือนเก้าใช่ไหมครับเดือนเดือนกันยาเนี่ย
เออ อืม
เอ่ออาจจะมีการยุบสภาหรือเปล่าหรือมีการ shift อะไรครั้งใหญ่เนี่ย
หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูเอ อ
อันเนี้ย ซึ่งก็ turn ได้ทาง positive หรือ negative อีก ซึ่งอันเนี้ย
ตอบไม่ได้นะ
uncertainty ตอบ ตอบยากมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าคิดว่า
ใช่
positive เนี่ยกลุ่มที่เกี่ยวกับ policy ใหม่นะครับว่าแบบเอ้ยมีการเลือกตั้งมีการต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ เปลี่ยนในแง่ของ mandate ของรัฐบาลใหม่เนี่ย
อืม อืม
โอเคตัวที่ pro consumer หรือไอ้ cyclical ในใน domestic เนี่ยก็จะฟื้นอันเนี้ยก็จะไปเก็งในขานั้นได้นะครับแต่ถ้าเชื่อว่า
อืม
เออน่าจะยากนะครับอันนี้ก็จะต้องเอ่อ ก็จะต้องลดความเสี่ยงก็ risk off ไปก่อน กลุ่มที่เราสมมุติว่า
อืม
switch กลับเข้าไปได้เรื่อยๆเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าตัวที่ยืนนะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นปีนะครับก็คือกลุ่มแบงก์กับ telecom
อืม อืม
จริงตอนนี้ที่บอกว่าตลาดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวอื่นเนี่ยขึ้นมาเยอะๆเนี่ยที่โดนเขาเรียกว่า over sold ไปเนี่ยคือขายเยอะเกินไปลงไปเกิน
อืมอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยพวกนี้โดนซื้อกลับมาหมด
อืม อืม
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราบอกว่า คน risk on จริงๆเนี่ยคนจะต้องเห็น flow ขายไอ้ตัว defensive ออกไปนะครับ
อืมอืมอืม
แต่แบงก์กับ telecom นี่ก็ไม่ได้ลงนะครับ
อ๋อก็ยังยืนได
แสดงว่ามันก็ยังมีขาที่ hedge กันอ้ยู่นะครับ
เออ เออเออ
ก็โอเคอันนี้ก็เป็นอีก strategy หนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าคิดว่าจะเล่นพวกนั้นเนี่ยแล้วก็เป็นเหมือนกับบาร์เบลไว้ขาหนึ่งก็มีเขาเรียกว่า defensive ไว้แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็เล่นในแง่ของเก่งในแง่ของ ธีมใหญ่ๆนะครับ rate cut นะครับเปลี่ยนรัฐบาลอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม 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 โอเคแล้วจะถามต่อเรื่องหุ้นกลุ่มไหน <chuckles> หุ้นตัวไหนแล้ว
อ๋อมีบอกไป
อันอันนี้เออเออมีมีเพิ่มเติมไหมคะ
โอเคถ้าให้ถ้าให้ name name ตัวที่ specific เลยว่า analyst เราชอบนะครับ
เออ อืม
ก็จริงๆเอ่อ front line เอ่อ first line เนี่ยก็คือกลุ่มไอ้
อืม
material ที่บอกนะครับเอ่อ analyst เราชอบตัว พี ที จี ซี มากที่สุดนะครับ ไอ วี แอล นะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อ refinery นะครับ Top เอส พี อาร์ ซี อย่างเงี้ยนะครับ โมเมนตัมระยะสั้นนะอาจจะยังดีอยู่นะครับแต่ในกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีบางตัวที่เราคิดว่า เอ่อมัน sell หรือลด position ได้ sell into strength นะครับว่าขึ้นมาก็ทยอยลดเนี่ยเอ่ออย่างเช่น เอส ซี ซี อย่างเงี้ยครับไอสยามซีเมนต์นะครับเราคิดว่า fundamental เนี่ยมันยัง weak อยู่ถ้าเทียบกับกลุ่มเดียวกันอย่าง จี ซี หรือ ไอ วี แอล เนี่ยอันเนี้ยเราก็ recommend ว่าว่าขายไปก่อนถึงแม้ว่ามันจะขึ้นมามาแรงพอสมควรนะครับ
อืม อืม
อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ เอ โอ ที นะครับก็ตลาดก็ hype กันเรื่องตัวของ surcharge ค่า
Passenger Service Charge อ่า
ครับใช่
อ่า
ที่เรียกเก็บว่าจะเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่า
อืม
อันนั้นเนี่ยก็ยังมี overhang อยู่ที่เราเห็นเรื่องสัญญาของ King Power นะครับ
อืม
ก็ก็ตลาดก็จะไปเอ่อเหมือนกับให้น้ำหนักในแง่ของการปรับขึ้นค่าเก็บไอตัว
Service Charge อืมอืม
Service Charge ซะเยอะนะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็ยังไม่ได้ resolve อันนี้ก็ถ้าจะลดความเสี่ยงเนี่ยก็
อืม อืม
analyst เราก็ยังเชื่อว่าก็ตอนนี้ก็คือ overbought ไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ
อืม อืมอืม
ก็อันนี้เป็นตัวที่กลุ่มที่ให้ขายได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวของ Industrial Estate นะครับนิคมอุตสาหกรรม อย่างเช่น อมตะหรือว่าอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
analyst เราก็เชื่อว่า cycle ของ เอฟ ดี ไอ เนี่ยก็น่าจะพีคหรือใกล้จบแล้วนะครับก็อาจจะทยอย ลด position ตรงนี้มาได้เหมือนกันนะครับ
อืมโอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณวอค่ะก็เห็นกันแล้วนะคะว่าหุ้นตัวไหนยังไงบ้างแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนสำหรับครึ่งปีหลังนะคะพบกันใหม่เทปหน้านะคะอาทิตย์นี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
วินกันต่อ ลงทุน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปกรอกโค้ดวิน รับหน่วยลงทุน KKP จี เอ็น พี สูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile